จะต่อยอดอย่างเดียวเลยถ้าคุณมีรายได้เกิดขึ้นเนาะ มันก็มีรายได้เกิดขึ้นแล้วอ่ะ จริงไหมล่ะ
คือรายได้เข้าทุกช่องทาง
คุณก็สร้างไป นะ ฮะโบนัสข้อหนึ่งข้อสองก็สร้างไปนะครับคุณสร้าง Big Data เนี่ยคุณก็มีรายได้เกิดขึ้นแล้วอ่ะนะที่เขาขึ้นกันเป็น Blue Diamond ก็รายได้ข้อหนึ่งข้อสองนี่แหละ นะฮะยังไม่ได้เกี่ยวกับข้อสามเลยนะ ใช่ไหมครับ ว่ารายได้ข้อสามเนี่ยมันจะมาก
เพราะว่าขนาดแค่สองข้อ
แค่สองข้อเนี่ยนะครับคุณก็มีขนาดนั้นรายได้ข้อสามเนี่ยนะมันจะส่งผลชัดเจนก็แต่ว่าคุณต้องมีองค์กรเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนนู่น
ยังเติบโตมหาศาลเลย อืม
นั่นแหละครับมันถึงจะเห็นผล คนละ1 บาทของคน1 ล้านคนน่ะก็คือเดือนละล้านจริงไหม
ใช่
แต่วันนี้ถ้าคนละ1 บาทแล้วคุณมีคนอยู่10 คนเนี่ย
ก็ได้10 บาท
คุณก็ได้ 10 บาทอ่ะลูกถามเลยแล้วคุณมีรายได้เดือนละ10 บาทอ่ะนะแล้วคุณยังจะอยู่ top up ธุรกิจไหมล่ะทำธุรกิจทั้งเดือนแล้วได้เงินแค่10 บาทอ่ะ ใครที่ไปนั่งจ้องแค่เงินเศษสตางค์ตรงนี้นะแต่ที่ตัวเองยังไม่มีองค์กรเลยเนี่ย ผิด เข้าใจ
โอ้แต่ต่อไปมันก็เป็นร้อยเป็นพันแล้วนะถ้าเกิดว่าซื้อประกันอันนึง
มันก็ยังไม่รวยไงแต่มันก็ยังไม่สร้าง ให้เห็นเป็นก่อเป็นกรรมไง
สุดท้ายเราต้องสร้าง Big Data ก่อนเนาะ
จริงไหม แล้วมันเป็นรายได้ที่มาเดือนละครั้ง
ทำตาม step เลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสองแล้วก็สามจะตามมา
ตอนเริ่มต้นเนี่ย ใช่ ทำหนึ่งสองนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวสามมันจะตามมาเอง
ไปกิน
หนึ่งแตกสิบสิบแตกร้อยร้อยแตกพันอ่ะ6 เดือนก็ล้านคนแล้วอ่ะ
อืมใช่
จริงไหมล่ะ ล้านคนแค่นี้หลังจากนั้นแล้วโอ้โหอะไรมันก็เกิดได้
อืม
นะ นั่นเอง
เราคุยกันแค่นี้ดีกว่าไหมจะถึงพัทยาแล้วอะโอ้โหนี่
การ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
โอ้ยจริงๆยังไม่จบเลยนะเนี่ย
ในระหว่างขับลุงเนี่ยเป็นคนคุยเก่ง
นั่นน่ะดี
มันไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นคนที่คุยเป็นคนคุยเก่งน่ารัก คุยตลอดคุยไม่หยุด
อืม
คุยเจ้าเจ้า
จริงๆปกติอะเราก็คุยกันอย่างนี้อยู่แล้วบนรถไง ก็คือดีไหมอะเราสิ่งที่เราคุยกันแล้วให้คนอื่นเขา
คุย
ได้รับรู้ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงไหม
ก็ดี โอเค
นะ
ก็ดี ไป
มันก็ไม่ไร้ประโยชน์ไง โอเคใช่ใช่ใช่เดี๋ยวถึงพัทยาแล้วเดี๋ยวจะพาลูกไปทานข้าวต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวถ้ามีประเด็นอะไรขึ้นมาเดี๋ยวจะมาถามท่านประธานแทนเลยว่าเดี๋ยวยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้น โอเคนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวีทบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายโอเคปิดเทอมแล้วสาวน้อยของแม่
เราไป คือไป
ไปประสาทเลยไหม
เฮ้ย ตอนเนี้ยเหรอ
เออหิวกัน
หรือไปช็อกโกแลตก่อน